คุณแม่วามากๆครับผมขอกราบขอบพระคุณแม่วามากๆนะครับที่ท่านได้เมตตาและก็เอ็นดูนะครับผมขอบพระคุณจากใจเลยนะครับผม
ขอบคุณแม่หน่อยเร็ว ขอบคุณสวยๆก่อนมึงเลือกบ่ต้องเลือก ตัดพอหรอ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
ไหนมีดนี่ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณแม่วานะครับผมขอบคุณคุณแม่วาที่ท่านให้คะแนนคำหมื่นแล้วก็บัวตองนะครับผมก็ได้ซื้อกล้วยนะครับตามที่เราหาได้ในหมู่บ้านนะครับผม บางทีเราไม่ได้เข้าตลาดนะครับเพราะเราอยู่แถวนี้มันเป็นบ้านนอกชนบทนะครับผมบ้านนอกชนบทเป็นบ้านป่าบ้านเขานะครับผมก็ได้กล้วยแบบ ธรรมชาตินะครับผมไม่ได้บ่มแก๊สไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ไม่ได้ปรุงแต่งครับ
สุกจากเครือนะครับผมอันไหนที่ไม่สุกก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือมีดิบมีสุกก็เก็บ เอาไว้นะครับผมเอาสุกๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนก็ยืนกินต้นโพอยู่นะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยว เราจัดโต๊ะ เอากล้วยให้เต็มโต๊ะเรียบร้อยแล้วก็จะยกโต๊ะไปหา คำหมื่นเลยนะครับผมตอนนี้เราพักอยู่ในวัดนะครับผมเพราะแถวนี้เราต้องพักในวัดนะครับผม สำหรับบัวตองก็คุณพ่อคุณแม่ก็จัดสรรให้อยู่ที่บ้านเรียบร้อยนะครับ สำหรับบัวตองนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ ไปซื้อแล้วก็จัดโต๊ะให้เรียบร้อยนะครับเพราะอยู่ที่บ้านเราจะอยู่ใกล้ตลาดนะครับก็สามารถมีอาหารหลายๆอย่างมีแตงกวามี มันแก้วมีกล้วยมีอะไรหลายๆอย่างครับผมส่วนเรา อยู่ในแบบนี้จะหาได้ก็คือเป็นกล้วยนะครับอู้ อันนี้หวีใหญ่มากเลยนี่
ช้างกินครับไม่ใช่คนกิน
มีแต่หวีใหญ่ๆจัมโบ้เลยนะครับผม
ไป
นะครับ
พี่
ได้เวลาครับผมได้เวลาแล้วของอ้อมก่อน วนโซ่ติดต้นไม้
ก่อนมึงเลือกบ่ต้อง
มากินกล้วยแล้วขมือกินกล้วยแล้ว มาเร็ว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  กล้วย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 
มันบ่ชัด
อย่าวนต้นไม้ก่อนวน
มันคือบ่ชัดว่ะ
อ่ะไปเลยไปเลยมาแล้วมาแล้ว
ใช่ป่ะ
ขอบพระคุณแม่วามากๆครับผมขอกราบขอบพระคุณแม่วามากๆนะครับที่ท่านได้เมตตาและก็เอ็นดูนะครับผมขอบพระคุณจากใจเลยนะครับผมคำหมื่นเสียงได้ไหม
เสียง
กินกิ่งไม้อยู่นั่น
ขยันจะเสียง
เสียง
เพิ่มกินเสียง
มันหวานก่อนเสียงมันหวาน เสียงก่อนขอเสียงก่อนเร็ว
อย่าเพิ่งให้กินเสียง เสียงหน่อยเร็วขยัน
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเสียงไม่มี
ไม่เป็นไรครับผมไม่เสียงไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับผม
โต๊ะกินครับโต๊ะกินครับ สำหรับคำหมื่นคนตัวเดียว
นี่ครับผม มาทัวร์ก็อิ่มนะครับผมมาทัวร์ก็อิ่มที่เราเลือกให้กินวันนี้ก็คือวันนี้เราเดินในหมู่บ้านไม่
เชือกเดียว
ค่อยได้กินกล้วยเท่าไหร่นะครับผมวันไหน มีกล้วยเราก็ไม่ได้จัดกล้วยให้คำหมื่นเพราะว่ากลัวคำหมื่นจะรับไม่ไหวกลัวจะ เข้าไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ก็ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆขอบพระคุณจากใจนะครับผมขอให้ท่านรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณแม่วานะครับ สำหรับของบัวตองก็กินอยู่ที่บ้านนะครับผม เราก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะอาหารนะครับผม ที่ท่านอยากจะเห็นนะครับผมท่านอยากจะเห็นแล้วก็ถ่ายให้เห็น บางท่านบางคนก็ส่งคะแนนมาให้นะครับผมแต่ท่านก็บอกว่าเก็บเอาไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม เพราะว่าทุกๆคะแนน ที่เราได้นะครับผมก็ เก็บสะสม เป็นค่าสินสอดบัวตองนะครับผมใช้จ่ายตรงนั้นนะครับผม นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ จะกินหมดไหมนี่ ไม่เหลือนะครับผมแต่กินช้าๆครับผมกินช้าๆนะครับ ครับทั้งกินทั้งหลับนะครับผมตอนนี้นะครับผม ทั้งกินทั้งหลับ ช้างก็กินกล้วยนะครับผมส่วนคน ส่วนควานก็จะกินข้าวเหมือนกันนะครับผมวันนี้ได้เมนูอะไรนะครับ บรรยากาศร่มเงาเย็นสบายครับผม อยู่ที่วัดนะครับผมร่มรื่นนะครับผม
แม่เคยกิน
นี่
ออมปลาดุกนะคะแม่
ออมปลาดุกใครทำเนี่ย
น้องไผ่ทำเองอร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน
อร่อย อร่อยแน่นอนครับผมเพราะตอนนี้หิวข้าวแล้วนะครับผม
หิวมาก
ตอนนี้หิวข้าวแล้วเพราะว่าข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวที่บ้านงานให้มานะครับ วันนี้โอ้อาหารเยอะแยะคนสี่คนจะทานหมดนะครับ ข้าวเหนียวเหลือให้ข้าวหมื่นนะครับผมไม่ใช่เหลือข้าวเหนียวกินไม่หมด
กินไม่หมดมันไม่เหลือแต่มันเป็นสวยของใคร
เพราะว่ามันเป็นถุงใครถุงมันอยู่แล้วนะครับผม เอา ข้าวหมื่น น้องหมามาแล้วนุ่น โอ้เพียบเลย น้องหมาไม่เคยเห็นช้างครับผม ดูครับผมดูข้าวหมื่นจะทำยังไงครับผมสำหรับ น้องหมาที่เข้ามาอยู่ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ข้าวหมื่นเลือกนะครับผมเลือกเอาหวีใหญ่ๆก่อนเลยนะครับผม นี่ครับเลือกเอาหวีใหญ่ๆจัมโบ้ก่อนนะครับผมโอ้ดูครับ เลือกเอาหวีใหญ่ก่อนเลยครับ ฉลาดมากเลยครับ ฟินมากนะครับฟินมาก นี่เราก็ให้กินเรื่อยๆนะครับผมให้กินไปเรื่อยๆนะครับ
กินแล้วก็จะได้กิน
กินแล้วก็จะทานข้าว
คำหมื่นก็กินอย่างอร่อยนะครับผมส่วนเราก็ อย่างอร่อยเลยครับผม นะครับทานข้าวด้วยกันครับผมใน FC ทุกท่านนะครับผม
พูดไม่ได้ข้าวเต็มปาก
วันนี้อาหาร อร่อยอร่อยนะครับ ขอบคุณแม่วามากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ ขอบคุณจากใจนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะครับผมขอบคุณครับ